สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ รหัสพนักงาน ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ฟอร์ดนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนเพื่อ add ไลน์คุยกันได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะที่หญิงจะนำมาให้ชมกันนะ จะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็นสปอร์ต สี่คูณสอง เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับตัวแพ็กเกจเสริมค่ะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร คันนี้เทอร์โบเดี่ยว กำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าชุดแต่งแบบคันนี้นะคะ หญิงจัดแถมให้ฟรีทั้งคันเลยนะคะ มามาชมกันใกล้ๆเลยนะคะ เริ่มจากตัวสีรถก่อนเลยนะคะ สีเนี้ยไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ เราทำการ wrap สติกเกอร์เพิ่มนะคะ เป็นสีเทาแบบแลมโบนะคะ เทาแลมโบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นสีฮิตยอดนิยมกันมากเลย ตัวสีสติกเกอร์เนี่ยสวยเนียนกริบเลยนะคะ มีงานรับประกันด้วยนะคะ แล้วก็หลังคาเนี่ยทำเป็นสีดำให้ด้วยนะคะ ดำก็หญิงตัดเป็นดำเงานะคะ เพิ่มความสวยความสปอร์ตให้กับรถของเรานะ เดี๋ยวไปดูกันด้านข้างจะเห็นหลังคาชัดๆนะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยจัดให้เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์นะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบมาเฟียเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ กระจังหน้าเป็นซี่ๆแบบนี้ สีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดสีขาวนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นม้ามัสแตงสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วยังเพิ่มตรงก้านตรงนี้นะหญิงติดสติกเกอร์เพิ่มให้นะคะ เพิ่มสีสันให้กับตัวกระจังหน้านะคะ ฟ้าน้ำเงินแดงตัวนี้ request ได้เลยนะคะ ว่าอยากจะได้สติกเกอร์เพิ่มสีอะไรหรือจะไม่ติดก็ได้นะคะ ด้านข้างของกระจังหน้าเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ไฟจะเป็นรูปตัวตัว U แบบนี้เลยนะคะ สวยงามเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ตัวไฟหน้าสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตเขาจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบ reflector นะคะ มีไฟวิ่งกลางวันให้ด้วยเป็น แอล อี ดี นะ แล้วหญิงทำการครอบไฟหน้าสีดำเงาแบบนี้ให้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ให้เลยนะ ด้านล่างนะคะ ใส่เป็นตัวชุดแต่งของวิกเตอร์นะคะ ตัวสเกิร์ตก็ wrap เป็นสีเทาตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตที่มีแพ็กเกจเสริมนะคะ ก็จะได้ตัวกล้องหน้า ตัวนี้กล้องหน้านะคะสำหรับตัวแพ็กเกจเสริม แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ถึง สี่ จุดเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหน้าของเขานะคะ มีเตือนกันชนด้านหน้า มีเบรกอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ มาพร้อมกับตัวแพ็กเกจเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขายังมีหูลากจูงให้ด้วยนะคะสองข้างสำหรับตัว Everest Sport นะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะก็มีติดซุ้มล้อเพิ่มขนาด สี่ นิ้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Victor เลยนะคะ ซุ้มล้อก็เลือกเป็นสีดำเงานะ จะได้ตัดกับตัวสีรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยจัดทรงเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่นะคะ ตัวยางเนี่ยเลือกใช้เป็นยางดีเซนติไทนะคะ ตัวยางจะเป็น all terrain ค่ะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ต้องบอกว่าดอกยางเนี่ยคือสวยมากเลยนะแบบนี้เลยนะคะ สเปคของยางนะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ อันนี้เลี้ยวไม่ติดแน่นอนนะคะ แล้วก็จับคู่มากับล้อแม็กก้านวายก้านใหญ่แบบนี้นะคะ ก็สวยลงตัวเลยทีเดียวนะคะ มาดูด้านด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวกระจกอ่ะกระจกมองข้างก่อนเลยนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะสำหรับตัวรุ่นที่มีแพ็กเกจแล้วก็ได้ไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ เป็นมาตรฐานของเขา แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็ยังมีไฟกระพริบตรวจจับจุดบอดนะคะ หรือตัว blind spot พร้อมกับระบบตรวจจับออกจากช่องจอดให้ด้วยนะคะ ด้านบนราวหลังคาเป็นสีดำนะคะ มาแบบนี้เลย แล้วก็ที่หญิงให้ดูก็คือมี wrap หลังคาแบบครึ่งคันนะ แบบนี้เลยนะคะ wrap หลังคาดำตัดกับสีรถเป็นสีเทานะคะ สวยมาก มือจับมี keyless ที่มือจับนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นเบ้ากันรอยนะคะ สีดำเงาให้แบบนี้เลยนะคะ บันไดข้างเขามาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สีดำมีกันลื่นให้เรียบร้อย แล้วก็ฝาถังน้ำมันก็ทำการครอบฝาถังนะคะ เป็นสีดำเงาให้นะคะ ก็สามารถช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังให้ได้นะคะ มาด้านท้ายคือด้านท้ายก็สุดเหมือนกันนะคะ เริ่มจากไฟท้ายเลยนะ รุ่นนี้ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature นะคะ ไฟจะติดเต็มดวงแบบนี้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอหญิงติดไฟ Cayenne แบบนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นแบบเส้นยาวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟ แอล อี ดี ตรงคาดท้ายให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเวลาเราขับปกตินะคะ ไฟไม่ติดนะ ไม่รบกวนคนที่ขับอยู่ด้านหลังแน่นอน ไฟจะติดเฉพาะเวลาเราเหยียบเบรกจะขึ้นเป็นไฟสีแดง แล้วก็เวลาเราถอยหลังอ่ะจะขึ้นเป็นไฟสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านหลังยังมีกล้องมองหลังนะคะ ฝังอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สี่ จุดมีมาให้จากโรงงาน แล้วก็ตรงท้ายท้ายรถนะคะ หญิงก็ติดสเกิร์ตวิกเตอร์นะ ก็เลือกเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำเงานะคะ เลือกท่อเป็นท่อเลขแปดแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นท่อหลอกนะ ฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ กดปุ่มก็เด้งออกแบบนี้เลยนะ อ่า มาดูที่ภายใน ภายในเบาะแถวสองและแถวสามปรับพับเรียบได้นะคะ แบบนี้เลย ต้องบอกว่าขนของได้อย่างอเนกประสงค์อย่างนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเปลี่ยนท่อใหม่ท่อเก่าคืนให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ก็คืนกระจังหน้าเก่าให้ด้วย ต้องบอกว่าขนของได้เยอะจริงๆเลยนะคะ เวลาปิดฝาท้ายปิดตรงนี้นะคะ อ่ะมาไฮไลท์สำคัญด้านล่าง เพราะว่าเราคืนท่อเก่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะคะ คันนี้เปลี่ยนท่อใหม่เป็นท่อ เอช เค เอส นะคะ เลือกใช้เป็นปลายคู่แบบนี้นะคะ ตัวท่อก็จะเป็นปลายคาร์บอนแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ฮิตกันมากเลยนะสำหรับตัวท่อคู่ของ เอช เค เอส นะคะ ให้เสียงนุ่มๆ ทุ้มๆนะคะ เหมาะกับ Ford Everest เป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็วันนี้เอาชุดแต่งแบบจัดเต็มมาพร้อมกับโปรโมชั่นแถมชุดแต่งให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะคะ ทักหาหญิงได้เลยค่ะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ